กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศ สวดมนต์ครั้งที่ เจ็ดสิบเก้า วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบเก้า ที่ข้าพเจ้านาย Thanakornruknam111 ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ บทที่สอง อะระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปารินิพุตโตคุเนหิทารามาโนธานิปาลามีหิจทิสติยาวาชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิรัตนตยังธัมมังจารามิโสทินา บทที่สาม สมันตาจักวาเลสุอัตราคันชันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชันสะสุนันตุสักขโมคะทังสักเคกาเมจารุเปคิริสิขรตเตจันตาริเควิมาเนติเปรเทจะคาเมตรุวนาคาหาเนเคหาวตุมิเคเตภุมาจายันตุเทวาชาราถาลวิสเมยขะคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวาราชนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนากาโลอายัมปทันตาธัมมสวนากาโลอายัมปทันตาธัมมสวนากาโลอายัมปทันตา บทที่สี่นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกนาทิเมสรังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมหนตุสัพพทานาทิเมสรังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมหนตุสัพพทา นาทิเมสรังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมหนตุสัพพทา บทที่เจ็ด พุทธังนะเมรัตนะภูตสารีระจิตตังธัมเมนะ ธัมมังนะเมรัตนะภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนะภูตสารีระทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนะ รัตนตยวหังสัมมาสโมสลิตะวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยานยุตตคุณโย ควสัปปวัตตัง อสุมิตะยัมหิปิตเถวะยถาติทันเท เอตังวินาตทิตะเรสมะสัมภเวนะโลเกกทาจิจจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีรยาวิสยังอธิตุทัสสถัง วินยูหิปันทิตะชะเนหิวิรัญชารูปังโลกัมหิเกหิจิกทันจุปะลัพพนียังเกสัญจิสุทธุวิชิตังคุณากายตายะนาเมหิเยวชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุตปัสสตังมนสิสุทธปสาททานัง ปุญญัตติกานะสมตมุตตมะปุญญาภูมังทุกขาปมุจจนะมุขะสรนังคตานัง ปูชาละเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานาสัญจิกิริยายุปนิสยถังสัมมากิเลสมัส สมาลโสธนสิทธิยาจะทะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนียัง ปาเนหิจาปิสรนังคมนียเมวะตัสมาหิหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ ลัตตินทิวังคณะเนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสสตังสุปสันนจิตตาตถานุปาลิยะ สทารตาจะปุญเยนะตถาสุกเตนะสุขีภะเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุ โยเจทะธัมมวินะยัมหิปมาณภูโตโลกุตราภิสมโยนิยโตสุโพชัง ตัสโสปนิสยจะยายะอยัมปิโหตุวัตถุตเย ปริจิโตสุปสาทกาโร บทที่แปด โยจักขุมาโมหมลาปะกะโถสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมาราสาภาสาวินิโมชยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสานาทันจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทะโชโยวิยตัสสะสตุทัสเสสีโลกัสสะวิสุทธิมะขังนิยานิโกธัมมะทารัสสะธาลีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปะทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธัง สมาลีรทิฏฐิงตันเตชะสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทที่เก้านะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธลีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัตถสะรัตนตยสาธุกังนะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุตยสปิ นะโมการามปภาเวนะวิคันจันตุอุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหนตุสัพพทานะโมการาสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบ เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาเกสุวิหารติกัปปะริวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโรธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปตปตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะอาตโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอะยังโคภควาสักเกสุวิหารติกัปปริวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปฏิปตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะ ยันโนนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคาถาภาเสยามาติ อัตโคตาเทวตาเสยยาธาปินามะภะวาปุริโสสมจิตังวาปะหังปสาเลยะปสาลิตังวาปะหังสัมมิเชยะเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิ วาเทตวาเอกามันตังอาทังสุเอกามันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหาอิมังธรรมสวยังทักขิตาเยวะอปราจิตสังคันติอาตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุจุมกังสุสาลทีวเนตานิคาเหตวาอินทริยานิลคันติพันธิตาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เขตวาคีรังเขตวาปะลิคังอินทาคีรังโอหันจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาราจักขุมตาสุสันตาสุสูนาคาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นาเตคามิสันติอาปายาภูมิงปหายะมานุสังเทสังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโคภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกตาตุสุ เทวตาสันนิปฏิปตาโหนติตถาคตังทัสสนายาภิกขุสังฆัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิปตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวอภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิปตาภวิสันติเสยยถาปิมหังเอตระหิอาจกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธา ภาสิสามิติเอวัมพันเตติโกเทภิกขุภควโตปัญจโสสงภควาเอตทะโวจะ สิโลกามนุกัสสามิยถาภูมาตถาสิตาเยสิตาคีริขพารังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตะ มนัสสาสุทาวิปัสสนมาวิลาปิญโยปัญญาสเตยตวาวเนกปริวัฏเวตโตอมตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจาอาตัปปมะกรงสุตวาพุทธัสสะศาสนังเตสัมปสารหุยานังอามนะ อมนุสสานทัสนังอาเปเกสตมัทธคุงสหัสสังอาทัสสลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสภาภุกาอหงตัญจาสพังอภิญญายาวคิตวานาจักขุมาตโทอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคีระหิอนุภุปโส สัตตสหัสสาวายขากุมากัปปริวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทนามาอภิกามงภิกขุนังสมติงวนังจัสสหาสาเหมวตายขานานันตวัติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทนามาอภิกามงภิกขุนังสมติงวนัง สาตาคีลาติสหสายคานานันตวัติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทนามาอภิกามงภิกขุนังสมติงวนังอิเจเตโสระสหสายคานานันตวัติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทนามาอภิกามงภิกขุนังสมติงวนังเวสามินตาปัญจสตายคานานันตวัติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชคาหิโกเวปุลสานิเวสนังปิญโยนังสัตตสหัสสังยักขานังปุริปาสติกุมพิโลราชคาหิโกโสปะคะสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทตรัตโถปสาสติกันทพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตาปิตัสสะพหาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขีนันจาทิสังราชาวิรูโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนังปัญชีมันจาทิสังราชาวิโรปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตารัญจาทิสังราชาวิโร ทิสังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสาพหาโวอินทานามามหาพลาอิทิมันโตจุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังปุริมาทิสังทัตตลัต โถทักขีเนนะวิรูหโกปัจฉิเมนะวิรูปโกกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทัลลมานาอาทังสุวเนกปริวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญชนิคาสทามายากุเวนทุเวเลนทุวิภูจาปิโตสหะจันทโนกามเสโทจากกินนุมันทุนิมันทุจะปานาโทโอปามันโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตตเสโนจะคันทโพนะโรราชาชโนสโพ อาคู <coughs> อาคูปัญจสิโขเจวะติมพะโลสุริวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิโมทานามาอภิกาโมภิกขุนังสมติงวนังอัฏฐาคูนาสภานาคาเวสาราสหตัญจกากัมพสกัมพสัตตราอาคูปายคาสหยาติภิยามุนาถตาลัฏฐาจาอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภาคะสมติงวนังเยนาคาราช ราเชสาสาหรันติทิพาทิชาปะขีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนามัชฌปตาจิตรา สุปนาอิติเตสานามังอาภายันตทานาคะ ราชานามาสิสุปันนโตเขมมกาสีพุทโธสนาหิวาจาหิอุปหาวยันตานาคาสุปนาสรมังกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภัตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชามหาปิสมาอสุราธานาเวทัสสาเวปาจิติสุจิติ สุจิติจาปหานาโทนมุจีสหสตัญจาปริปุตตานังสัพเพเวโรนมามกาสันนหิตวาภาลิงเสนังลาหุพัทมุปาคามุงสามโยธานิพันทันเตภิกขุนังสมติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสาสหะเมตตากรุณากายิกะกายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตสถากายาสเพนานันตวัติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนังเวทูจะเทวาสหลีจะอัสสมาจะทุเวยมาจันทสูปุนิสาเทวาจันทามาคูปุรคีตาสุริยสูปุนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคีตานักขัตตานิปุรคีตวาอาคูมันทวาลาหากา วสุนังวสโวเสโทสักโกปาคาปุรินทโททัสเสเตทถากายาสเพนานันตวัติโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง อะทาคูสาภูเทวาชลมขิสาลิวะอริตกาจะโรชาจะอุมาบุพนิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุริยะรุจิราอาหูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทถากายาสเพนานันตวัติโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง สัมมานามหาสัมมนามนุสสามนุสุตมาทิคาปทุสิกาอาคูอาทูมโนปทุสิกาอาทาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทหากายาสเพนานันตวัตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกามุมิคุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวทานสาสหะโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามตาหารคชามิสกาจยสัสสิโน ทะนะยังอาคาปะจุนโนโยติสาอภิวัสติ ทัสเสเตทาทากายาสเพนานันตวัติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกาโมภิกุนังสมติงวนังเขมิยาตุจิตายามากัตตกาจะยสัสสิจะยสัสสิโน ลัมพิตกาลามะเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมานรตีโนอาคูอาทาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนานันตวัติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกาโมภิกุนังสมติงวนัง ทัสเสเตเทวานิกายาสเพนานันตวัติโนนามันวเยนะอาคันสูงเยจันเยสติสาสหะ ปาวุฒชาติมะคีลังโอคาตินมาสวังทักเขโคตรังนาคังจันทังวะอชิตาสิตังสุปัมปรมัตโตจาปุตตาอิทิมโทสหะสานังกุมาโลติโสจาโสปาคาสมติงวนังสหสพามโรกานังมหาพมาทิติทัติอุปปโนจุติมันโตวิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถาอิสราอากูปัญเจกวาสวัตติโนเตสัญจมัชฌตโตอาคาหาลิโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตเสนเทเวสพัมมะเกมาลเสนาอภิกามิปัสสะกันหสะมัตถิยังเอถะกันหถะพันธทาราเคนะพันธมุทโวสมันตาปริวาเลถะมาวุมุจจิโกจินัง อิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตรมาหันจะสลังกตวานะเพระวังยถาภวุสโกเมโคธนะยันโตสวิจุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอัสยังวเสตัญจสพังอภิญญายาวคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสทธาสาวเกสาสเนระเต มาลเสนาอภิคันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตปมะกรุงสตวาพุทธัสสะศาสนังวีตาราเคหิปกามุงเนสังลมปิอิชยุงสเพวิชิตาสังคมาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทที่สิบเอ็ด อาเสวนาจะพารานังปฏิดานันจะเสวนาปูชาจะ ปูชนียานังเอตมังคณมุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโสจะบุเพจะกตะปุญญาตา อัตตสัมมาปณิธิจะเอตมังคลมุตตมังพาหุสัญชะติปัญจะวินโยจะสุขิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตมังคลมุตตมังมาตาเปตุอุปัฏฐานังปุตตา ตะทารสะสังฆโหอนากุราจกัมมันตาเอตมังคลมุตตมังทานันจะธัมมจริยาจะยาตกานันจะสังฆโหอนวัชชานิกัมมานิเอตมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคลมุตตมังคารโวจะนินิวานิโตจะสันตุทีจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวัจจสตาสมะนานันจะทัสสนังกาเลนะธัมมสากัจฉาเอตมังคณมุตตมังตโปจะธัมมจริญญาจะอริยสัจจานทัสสนังนิพพานะสัญฉิกิริยาจะเอตมังคณมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสนะกัมปติอโศกังวิระชังเขมังเอตมังคณมุตตมัง เอตาทิสานิกตวานะสัพพันธมะปราชิตาสัพพัทธโสถิงคันชันติตันเตสังมังคณมุตตมันติ บทที่สิบสอง ยังกินจิวิตังอิทังวาโหรังวาสักเคสุ วายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอติตถาคเตนะอิทัมปีพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหนตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยทัตตกาสักยมุนีสมาหิโตนาเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปีธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหนตุ ยัมพุทธเสโทปรวานะยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสมะนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหนตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสทาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสาสาวกาเอเตสุทินานิมหัพพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหนตุ เยสุปปยุตตามนัสสาทัพเหนะมิกามิโนโคตมสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะ รัฐามุทานิพุติงพุชนามาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหนตุขีนังปูรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรตจิตตายติเกภวิสันภวัสมิงเตขีนะ พีชาอวิรุหิชันธานิพันติทีรายธรรมยถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหนตุ บทที่สิบสามอัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตตทันตัสสะโปสสะนิจังสัญญตจาริโนเนวะเทโวนะคันทโพนะมาโรสหภูมินาชิตังอปชิตังกะยิราตถารูปัสสะชันตุโน บทที่สิบสี่ ภาสิม ตะมิทางเตนะภควตาชานตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมปลายเยมะ ปลายะมาอิติกิลายะมาปฏิกะสัมปทาเนนะมาตักกะเหตุมานะยะ คะเหนะมาอากาละ ปะ ลิวิตะเกนะมาทิฏฐินิชานะขันติยามาภะพะรุปะ ตายะมาสามโนโนคาลุทะยาตุเมเหอัตตนาวะชาเนยยาถาอิเมธัมมาอกุสลาอิเมธัมมาสาวชาอิเมธัมมาวินโย คะละหิตาอิเมธัมมาสมตาสมาธินา อหิตายะทุขายะสังวัตตันติอัฏตุเมเหปัชชะ เหยยาถะยะถาตุมเหอัตตนาวาชาเนยยถาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวินยูปัสสถาอิเมธัมมาสมตาสมาธินาหิตายะสุขายะ สังวัตตันติอัฏตุเมเหอุปสัมปชะวิหาเลยยถาติ บทที่สิบห้า อุปนียติชีวิตมะปมายงชารูปณีตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขะมาโนปุญญานิกยิราธาสุขาวหานิอุปนียติชีชีวิตมะปมายัง ชารูปณีตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขะมาโนโลกามิสังปะชะเหสันติเปโขโยธากาเยนะสังยะโม วาจายะอุทาเจตสาตังตัสสะเปสัสสะสุขายะโหนติตังคีวะมาโนปกาโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมาจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคันชติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติอาถานิปินทติทุกเขเอสะมโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอาถานิปินทติทุกเขเอสะมโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอาถานิปินทติทุกเขเอสะมโควิสุทธิยา บทที่สิบหกอปันนกถานาเมเกทุติยังอาหุตากิกาเอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปันนกังพาหงเวสรนังยันติปัพพตานิวนานิจาอาลามลุขเจเจตยานิมนุสสาพยตชิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสนมุตตมังเนตังสรมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติโยโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะสรนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิกัมมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสะจะอติกมังอริย จะอัตถังคีกังทุกขูปสมะคามินังเอตังโขสนังสรนังเขมังเอตังสรมุตตมังเอตังสรมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ด อติตังนาคาเมยะนาปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงที่ถึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตัมปะหินตังอปันตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัสสะตัถะตถาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปปังตังวิทยามนุปปะลุหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งในธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญในธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอเชวะกินจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความภาคเพียรกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาทิมาตาปิงอโหรันตมตันติทังทังตังเวภัตตันเทกรันโตติสันโตอาจิคเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่ สิบแปด ชราธัมโมหิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ บทที่สิบเก้า ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมหิหิสัมปะตังบุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปสิทธิสิทธิยาทานังททันตุสัทธายาสีรังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุคันชันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะลักขัมบันทามิสัพพโส บทที่ยี่สิบหันธมยังปฏิฐานาคาถายโยพนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปตะเรโพธิตะเรตะหิงตะหิงตาธัมมทานเนนะภวันตุภูชิตาโสทิงกรนเตถาวิหารมันทะเลเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสัปปนะภูตาสุจิตาภวันตุเตจราภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทาเชตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขัสสะกรนตุสังขยังทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธาราจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัมสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปปาปุเนยามะ ธัมเมอริยปเวหิเต บทที่ยี่สิบเอ็ดหันธมยังปฏิทานะคาถายโยพนามเส ปุญญัสสิธานิกตัสสะยานัญญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปมานกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจายะทิฏฐาวาอัญเยมัชชันตเวริโนสัตตาติสันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปัญเจกะจตุโวการาสังสารันตาภวาภเวยาตังเยปันตินาธัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานันติเทวา เตสังนิเวทยุง มยาทินานะปุญญานัง อนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสทาโหนตุอเวราสุขาชีวิโนเขมปะทันจะปปนตุเตสสาชิตตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมา และที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ
คุณแค่หลีว่า